สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่รันนะคะวันนี้น้องมิ้นอยู่กับพี่รัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อี ซี ยู Shop นะคะ ซึ่งพี่รันจะพาเรามาดูเจ้ารถตัวแรคันนี้นะคะ พี่รันหนูไม่รู้จักเลยจริงๆ อันนี้มันคือรถรุ่นอะไรยังไงคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำให้หนูฟังนิดนึง
ตัวนี้เป็น รถสปอร์ตของ Honda ครับ เป็น
อ่า
Honda NSX
อื
Generation ที่หนึ่ง
ม เจนหนึ่งเลย
ครับ Gen ที่หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ
ก็คือ
รหัสของเขาก็คือรหัสรุ่น เอ็น เอ วัน
เอ็น เอ วัน
เอ็น เอ วัน
มันมาในยุคไหนคะ ตอนนั้นที่เขาออกมา
อ๋อมาช่วงปีปลายปลายเก้าสิบปลาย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 ยุคเก้าสิบประมาณอ่าปลายปลายยุคเก้าสิบเขาออกแบบมาเพื่อที่จะ
อ่ายุคเก้าศูนย์ อ่า
ฟัดกับ Ferrari
ฮะ เป็นคู่แข่งกับ
อ่า
Ferrari เลย
ใช่เขาออกมาเขาต้องการฟัดกับ Ferrari Ferrari เลยว่า ต้องการให้คู่แข่งอะผมจำไม่ได้ซีรีส์สาม สามสามแปดหรือยังไงของ Ferrari เนี่ยเขาต้องการให้
อ่ะ ก็คือ
ไปขึ้นไปขั้นนั้นเลย
ญี่ปุ่นเนี่ย เอาไปสู้กับเฟอร์เลย
ใช่ก็ก็ชื่อเล่นเขาก็คือ
อ่า
Ferrari ญี่ปุ่น
อ่า Ferrari จากแดนปลาดิบนะคะ
อ่าครับ
อ่า แล้วหนูขออนุญาตนิดนึง ข้างหน้ามี
อ่าฮะ
มีอยากรู้ว่าห้องเครื่องเป็นยังไงอ่ะ อ่ะ
อ่า ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็น
ขอดูนิดนึง
รถแบบ อ่าด้วยความมันอยากเป็นสปอร์ตเนาะ
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ใช่
อ่าเครื่องก็
มันจะแข่งกับ Ferrari ได้ยังไงอะ
อ่าจริงๆอ่ะข้างหน้ามันก็
เก็บของ
เอ่อเอาไว้เก็บของ
อ่า เหมือนพวกแรม
อ่าใช่เหมือนพวกนี้รถพวกนี้ก็ ไม่มีอะไรข้างหน้าก็เป็นที่เก็บของทั่วไป
อืม อ่า
เวลาช้อปปิ้งก็อันนี้ไว้เก็บยางอะไหล่เก็บอะไรพวกนี้
ฮะ เอานี่ยางเหรอคะ
ยางอะไหล่ครับ
ยางเหมือนยางรถแดกเลยอ่ะ
อ่า มียางอะไหล่ไว้เก็บตรงนี้ครับข้างห่น้าก็จะมีพวกระบบระบายความร้อนหม้อนงหม้อน้ำอะไรก็อยู่ข้างหน้าไป
อา อ่าฮะ แล้วเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ก็ วางหลังตามสไตล์ซูเปอร์คาร์
อ๋อ
ครับ
อื้อหือ นี่คือเครื่อง เอานี่เป็นเครื่องญี่ปุ่น
อ่าญี่ปุ่นครับตัวนี้เป็นเครื่อง ซี สามสิบ เอ เป็นเครื่อง สามพัน ซีซี วี หก
เครื่อง วีหก
VTEC อ่าครับ
เฮ้ย VTEC นี่เขาดังนะ
อ่า VTEC ของ
อืมอลูมิเนียม
Honda นะ
Make in Japan อุ้ย
อ่า
Make in Japan แล้วห้องเครื่องอะค่ะ
แน่นอนครับรุ่นรุ่นยุคนั้นยังไม่มีผลิตที่อื่น
มี เอ็น เอสเอ็กซ์
ครับ
เขียนติด อ๋อเขามีคันแต่งเขียน
ตัวนี้
เอ็น เอส เอ็กซ์ ติดตรงด้านข้าง
อ่า ครับ
ติดราวบันไดเนาะคะ
ครับ
อืม แล้วฝาตรงท้ายเนี่ยค่ะ ตรงฝากระโปรงท้ายเราจะต้องทำยังไงที่จะเปิดคะ ข้างหลังตรงนี้
ครับ
อ๋อ ก็เก็บของได้อีกนิดนึง
อ่าเป็นที่เก็บของไปครับ
อ๋อแล้วเครื่องอะคะ
เครื่องเครื่องเครื่องวางกลางขับหลัง
วางอ๋อ ตรงนี้
เครื่องวางกลางขับหลัง หรือ
ตรงนี้ออก ไม่เป็นไรค่ะ มันดูลำบาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ดูตรงนู้นก็ได้
มันอยู่ตรงนี้
มีตรงนี้ อ๋อ ปิดนี่ เครื่องอยู่ตรงนี้
เครื่องอยู่ตรงนี้
อืม เปิดได้ อ๋อ เขามีตัวกั้นอะ
ใช
อ๋อ
่ เครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรอะคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นค้ำโช้ค
ค้ำโช้คหลัง
ครับค้ำโช้คหลัง
มันขับสอยขับยังไงคะขับสี่ขับสอง
ขับขับเคลื่อนล้อหลังครับเป็นเครื่องวางกลางขับเคลื่อนล้อหลังอ่า
อ๋อขับหลัง อ
ครับ
ืมอันนี้คือหม้อน้ำเหรอคะ
อันนั้นเป็นไออะไรนะน้ำพวก
ทำไมมันมีแม็กล่ะ
อ่าหล่อเย็น
อ๋อ
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
โห
เครื่องเป็นเครื่อง วี หก วี เทค
จับตาดูเลยนะเนี่ยโห
อ่า
ดูสิ โอ้โหสวยจัง โอ้โห รถไม่ขยับอ่ะ <laughs> แล้วก็ตัวถังอลูมิเนียม
อ่าเป็นอลูมิเนียมหมดครับ
อุ้ยบางจิ๊บเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ็น เอ วัน สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเป็นเกียร์ manual ห้า speed
สองร้อยเจ็ดสิบตั้งแต่ปีเก้าสิบ
คันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะออกมาปี
ฟัดเฟอร์รารี่เลย
เก้าสอง นะถ้าจำไม่ผิดประมาณครับประมาณนั้นื
ประมาณเก้าสองอ มเขาชื่ออะไรนะ Honda นั่นน่ะ อีกทีสิ
โซอิจิโร่ฮอนดา
อ่าโฟอิจิโร่ฮอนดา
อือฮึ ตัวจริง
นั่นน่ะคือ เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ
อ้อโหครับ
ซึ่งน้องบอกว่านี่คือความฝันของโฟอิจิอะไรนะ
โซอิจิโร่ฮอนดา
เออโฟอิจิโร่ฮอนดาแล้วก็ พอผลิตออกมาเสร็จปุ๊บ เสียเลย
อ่า ก็มีมีแรงบันดาลใจสองอย่างจากคันนี้ก็คือหนึ่งคือเขาต้องการจะไปฟัดกับเฟอร์รารี่เนาะสองเขาต้องการให้มันดูล้ำเหมือน
นั่นแหละ อ่า อืม
เอฟ สิบหก สมัยนั้น
เออเครื่องบินรบ
อ่า
เอฟ สิบหก มันยังไงมาดูข้างในก่อน
ใช่ ก็ดูเรื่องของทั้งภายในที่นั่งให้ feel แบบ
มาดูภายในเร็ว
feel fighting อะไร feel fighter อย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องไอ aerodynamic อะไรพวกเนี้ยครับ
มาทางนี้เร็วเออมาดูข้างใน อ๋อข้างในใช่ไหมคะโห
อ่ะเชิญครับ
อันนี้หลังคานี่เรา
เป็น hardtop อยู่แล้วครับ
เออ hardtop เนาะ
ครับ
ข้างในเหมือนเครื่องบิน เอฟ สิบหก ซึ่งเราแต่งกล่อง อี ซี ยู แล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว
<laughs> ด้วยเราเป็นสำนัก อี ซี ยู เราก็ต้องแต่งกล่อง อี ซี ยู นะคะ เออ โอ๊ยอันนี้ไฟคือเปิดตรงนี้
ครับ
โอ้ยสมัยในยุคนั้นเทปคาสเซ็ต เฮ้ยลำโพงของ Bose ด้วย
มาจากโรงงาน
อุ้ย โอ้ยนึกว่าเขาแบบเน้นเขาเรียกว่าสมรรถนะ แล้วก็ไม่เน้นเครื่องเสียงเฮ้ยนี่มันมีลำโพงอะเออเฮ้ย ลำโพง Bose โอ้ยอยู่เก้าสิบจริงๆอะมันคือมีที่ใส่เทปคาสเซ็ต อ๋อแอร์แบ็คคุณน่ะไม่มีอันนี้
ต้องอธิบายหน่อยนะครับพอดีวันก่อนมีหลานสาวเหมือนกันเนี่ยอยู่ประมาณมสองถามว่าอะไรคือเทปคาสเซ็ตคะ
ค่ะ โอ้ย แรงมากเทปคาสเซ็ตเขาเกิดไม่ทันหนูเกิดทันในยุคทาทายังยังดังอยู่ <laughs> โอ้ยหนังแท้
อ่า
อุ้ยเบาะเป็นแบบ bucket seat เบาๆเฮ้ยปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ
เบาะก็จะเป็นอ่าไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดละ ครับ
นี่นี่นี่เบาะเขาปรับไฟฟ้าได้อะค่ะเฮ้ยมันเท่มากทุกคนคุณผู้ชมมันแบบมันไหลได้
อ่า อ่าเขาก็
มาดูทางคนขับบ้างดีกว่าตากล้องมาดูทางนี้อยากให้มาดูคนขับ
อ่า
มันคือฮอนด้าในยุคนั้นจริงๆอะแล้วอันนี้คือช่องแอร์เหรอคะพี่มันคืออะไรอะ เนี่ย
อ่าลมแอร์เป่าออกมาเป่าทางนี้แอร์ก็จะออกมานี่แอร์ตอนนี้แอร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอปิดประตูปุ๊บประตูก็จะปิดแผงแอร์
ฮะ ฮะ ใช่ ค่ะ
แอร์ก็จะออกตรงนี้ครับ
อุ้ยและอันนี้ก็คือไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวไฟท้ายปรับสูงไฟเปิดไฟสูงไฟต่ำเปิดไฟครับ
อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เปิดไฟ แล้วไฟตรงกลางอันมันคืออะไรคะ
อันนั้นเป็นไอไฟสปอตไลท์ไฟกระตัดหมอก
อ๋อ
ครับ
และอีไฟที่มันยกข้างหน้านี้มันคือ มันยกได้ไหม
อันนี้เป็น pop-up ใช่
pop-up นี่มันมันป๊อปได้
ใช่
ก็คือต้องเปิดตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่แล้วเวลาเปิดไฟปุ๊บไฟ pop-up มันก็จะขึ้นมา
ไฟแบบแบทแมน เอ๊ะ ใช่นะ มันมีในเรื่องหนึ่งอ๋อ เปิดแบบนี้
ใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยแล้วมันก็เขียนติดตรงนี้ อะไรอ่ะสติเล่เหรอ
สแตนเล่
สเตเล่
ครับอ่าหลอดหลอดหลอดแท้ฮอนด้ายี่ห้อเขา
อ๋อยี่ห้อของเขา
ครับ
โอ้โห สวยจัง มันมีความเป็นยุค เก้าสิบ นะ มันมีได้กลิ่นอายมันแบบสุดๆอ่ะ เออ เนาะ ในยุคนั้นที่เรายังเด็กนะเราก็แบบ
อ่า ครับ
ไม่เกิดมาเรายังเด็กอยู่อะ <laughs> ในยุคที่เขาผลิตออกมา
ก็
โหวันนี้เห็นเป็นบุญตามากนะคะอุ๊ย แล้วก็เขียนติดข้างๆนี่คืออะไรคะ Type E มันเป็น คือ คือเป็น เป็นแบบอันนี้เหรอ
อ๋อเป็นเป็นรหัสสีครับ
รหัสสี
ครับ
อ๋อ นี่ manufactured by Honda Motor แล้วเขามีเลขติดนี่คือเลขอะไร
อ่าเป็นรหัสเลขตัวถังครับ
อ๋อ รหัสเลขตัวถังโอ้โห
ครับ
โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้นี่คือแบบ
เดิมยันล้อครับคันนี้
เนาะ ล้อ อันนี้ก็คือเดิม
ล้อเดิมของเขาเลยครับ
เฮ้ย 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 ในคาลิเปอร์อ่ะ ก็เขียนว่า เอ็น เอส เอ็กซ์ นะ
<laughs>
โอ้โห ประเทศไทยมีนี่มีแบบนี้กี่คันคะพี่
ไม่แน่ใจแต่มีไม่เยอะ มีไม่เยอะตอนนี้เป็นรถที่กำลังตามหากันเยอะมาก
เนาะ มีไม่เยอะนะ อือหือ
ทั้ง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 ในไทยและในต่างประเทศนะครับก็ทางฝั่ง ยุโรปอเมริกาก็ตามหาเหมือนกัน
สำหรับนักสะสม
ใช่ก็มีถึงขั้นว่าทางยุโรปผมได้ข่าวว่าเขาหาไม่ได้เขาไปซื้อเฟอร์รารี่มาแต่งเป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ ตอนเนี้ย
ต้องซื้อเฟอร์รารี่มาแต่งเป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห เขาเรียกว่าอะไร ฮะ
อ่ะ เอ่อ เหมือนจะเป็นอาคูล่าอ่าใช่แต่อ่า
ฟิลนะ อาคูล่า
ครับอ่าใช่
อเมริกา อือหือ เป็นรถที่มีคุณค่าทางใจจริงๆ สำหรับนักสะสมเนาะ
ครับตอนนี้เขาก็ออกเป็น Generation สองมาก็เพิ่งออกไม่กี่ปีเนี่ยเป็น
ไม่อะหนูไปดูละ
เอ็น เอส เอ็กซ์ตัวใหม่
Generation สอง มันไม่ได้กลิ่นอายความเป็นเก้าสิบ
อ่า
เท่านี้
ครับ
นะคะ โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ร้านอี
ได้ครับ
ซี ยู Shop มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ยศ
ครับขอบคุณครับ
อี ซี ยู Shop ที่มาเปิดกรุของสะสมให้เราได้รับชมกันมานะคะ โอ้โห บอกเลย ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า อาจารย์ยศมี plan นะ อาจารย์พงษ์เขามี plan ว่า เออ อยากจะปล่อยละ อยากให้คนที่เขาสะสมเนี่ยได้สะสมบ้าง ก็จริงๆ ถ้าใครสนใจตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ คันนี้นะคะ ลองเสนอมาได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ ลองเสนอมาได้ก่อน ถ้าแบบว่า เออ เนี่ย ลูกค้าอยากปล่อย แล้วก็คนที่อยากได้เนี่ยเสนอมา พึงพอใจตรงกันก็ปล่อยนะคะสำหรับ เอ็น เอส เอ็ก เอ็น เอส เอ็กซ์ คันนี้ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ